นะนิกกี้
สวัสดีครับผม Nackky สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Nackky นะครับแล้วนี้ผมก็จะมาเอ้ย
โอ้ย
มันเอาเพื่อนมาช่วยไอ้นนท์มันเอาเพื่อนมาช่วยไอ้นนท์
โอ้ยอย่าเลื้อนดิอย่าเลื้อนดิเฮ้ยอย่าเลื้อนดิ
มันลงรถมันลงรถ
หลังซ้ายไต่ไป
แต่
สวย พาบีกูเอาดิเอาดิเอาไงอะเอาไงอะอยากช่วยเพื่อนหรออยากช่วยเพื่อนหรอ อยากช่วยเพื่อนหรออยากช่วยเพื่อนหรอเฮ้ยอยากช่วยเพื่อนหรอโอ้ย
ช่วยเพื่อนเหรอ
อันนี้ชนเองนะครับอันนี้ชนเองนะครับนี่ชนเองเด้อ
ย้อนสอนด้วย
เหลือหน้าขวาเหลือหน้าขวา เบียดให้แม่งตกน้ำไปเลยไหม
ดูว่าข้างในมีน้ำรีบเบรก
แตกสองไหมพี่แตกใช่แตกสองไหมพี่แตกเท่าไหร่
เหลือหน้าขวาเหลือหน้าขวา เหลือหน้าขวาแน็กกี้หน้าขวาหน้าขวา
พิมพ์ พิมพ์บอกเขา
ตัวทีว่ะไม่โดน
จังหวะนี้ต้องโดน
ไม่โดน
หน้าซ้ายแตกไหมที่พี่ยิงไปหน้าซ้าย
จังหวะนี้ต้องโดน
แตกแตก
แตกแตกแตก
แตกปะ
แตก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 
แตกแตก
โอ้กูยิงโดนด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยเราจะคว้า
แม่นเกิน
ไม่โดน โทษวันแน็กโทษทีว่ะมือมันสั่นไม่รู้เป็นที่อะไร
ไม่เป็นไรน้องพี่เข้าใจว่าพี่มันหล่อ
เฮียกูไม่น่าพูดเลย
จังหวะนี้ต้องโดนสวย
แตกหมด ปั๊มดีปั๊มดี
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
แตกหมดเหรอแตกหมดป่ะแตกหมดป่ะ
แตกหมดปั๊มเลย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 ยิง
ปั๊มปั๊มปั๊ม
หมดป่ะหมดป่ะหมด
รถยิงรถเลยยิงรถ
ปั๊ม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 
ป่ะหมดป่ะ หมดป่ะหมดป่ะเอ้ยบัมพี่ขอบัมคืนนะน้องพี่ขอบัมคืนนะครับ
ยิงรถยิงรถ
เหมือนเขาบ้าไอ้เหี้ย
เขาแค้น
เอ้ย
ไอ้เหี้ย แน่
ยังไม่ตายยังไม่ตายเฮ้ย กูตายจริง แม่งเอ้ย ตายนะครับตาย ตายแล้ว แล้วก็สู้ตายเฮ้ย โหกล่องพยาบาลหมดอะแล้วก็กระโดดเพื่อ มาแล้ว
อ้าว
บักตาย ที่อะไรวะ ID 44
ไม่เดี๋ยวมันก็เกิดมันมี VIP มันมี VIP มาไงให้ตายเนี่ย
ครับถ้า crash เดี๋ยวมันเด้งคุกเดี๋ยวผมไปดึงที่คุกครับถ้า crash ครับครับถ้ามัน crash อ่ะเดี๋ยวผม
เออแล้วบอกได้เด้อ
เดี๋ยวไปดึงที่ทำคดีครับ
สวัสดีครับตลอผมโดนกับปรับกี่หมื่นครับเนี่ย
ครับว่าไงครับ เดี๋ยวไปดู
เฮ้ย
ว่าคดีอะไรปรับเท่าไหร่ครับพี่
เฮ้ยไม่ด็อก
อ๋อโอเคครับ
ครับผมครับผม รอกำลังเสริมแล้วกัน
รถแหกโค้งครับตลอตกน้ำ
โตเกียวทิปโตเกียวในกรอบหรือเปล่า
ไอ้ชี่มันโง่นะเว้ยกูเดี๋ยวกูจะดึงให้มันไปเกิดโรงพยาบาลขนุน เอ้า ไอ้เหี้ยโง่จริง
อ่ะเราก็ยืนคุยกันไปก่อนนะชิวๆรอกำลังเสริม
เออกูทนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ทนไม่ไหวแล้ว
เอากูไปรถให้แป๊บนึง แน็กมึงจะเกิดยังเนี่ย แน็กมึงจะเกิดยังจะพากูไปเกิดได้ไง มึงไปกูกูพาเกิด
ฮะ
ไอ้เหี้ย
แม่งกูลากมึงตั้งนานแล้วกูพูดพิมพ์กับมึงเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
รอบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กูพิมพ์กับมึงเป็นร้อยร้อยชาติแล้วไอ้เฮียแม่งไม่ตอบ
เว้ยเว้ยเว้ยไอ้ได้ไก่ขนุนมึงเอากูปะ
มาดิมาดิมาดิ
มามามาอยู่
มาดิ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  อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะแบบไม่โหลด
มึง เอากูปะมึงเอาปะไอ้เหี้ยโรงพยาบาลมึงเอาปะ
ไม่พี่คืออยู่กูติด
แล้วมึงเขาอยู่ชั้นสองน้ำเหี้ยเดี๋ยวกูตบเลยใช่ไหม
เอา เอาปะล่ะ
มึงเหี้ยมึงเหี้ยกูขึ้นมาหามึงเลยมึงเหี้ย
แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
มึงอยู่ในห้องไหนเนี่ย
อยู่ในห้องไหนเนี่ย
ไม่รู้
กูอยู่นอก
มึงไปอยู่เหี้ยเนี่ยมึงห้องอะไรของมึงเนี่ย
แมป เปิดโปรอยู่แป๊บนึงพี่ทดสอบโปรอยู่
กูจะเปิดหน้ามึงอะ
เอาปะล่ะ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 
กูอยู่ห้องไหนเนี่ย
ล่างด้านบนวะ
กูอยู่ห้องไหนเนี่ย
เย้ย แน็กทับคิวแน็กเพื่อนรัก
ทับหน้ามึงอะไอ้เหี้ย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ถ้ากูไปหาพวกมึงแล้วมาเจอพวกมึงนะกูเทิมมึงแน่ไอ้เหี้ยในดิสด้วยสัตว์
เหมือนกลัวเหมือนกลัวเหมือนกลัว
เหี้ยมึงเหี้ย
เย้ย เหี้ยเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
อยู่นอกแม
ตกแมปก็บอกว่าตกแมปไงพี่
ก็ไปหาแม่มึงนอกแมป
ก็อยู่นอกแมปพี่ผมทดสอบโปรผมบอกนี่ทดสอบโปรพี่
อาอ่อนพวกเหมือปัญญาอ่อน
ทดสอบโปรเออ อะไร
อ้าวเข้ามา
เอ้ยเอ้า
นี่ไง
ฉลาดพอ
แน็กโปรเราได้ผลแล้วแน็กนี่ไงโปรเราแน็ก โปรเราแม่งแจ๋วจริงอ่ะ วิ่งแน็ก
เดี๋ยวกูฟันปากเลยได้ไอ้เหี้ยหนุนไอ้เหี้ยแน็กเนี่ย
แน็กวิ่งแน็กวิ่ง
โอ้โหรถกูก็พัง อย่าโดนฟันว่ะขนุนเนี่ยอย่าโดนฟันว่ะ
จริงกูเหี้ย
ฟันอ่ะโดนฟันอ่ะ
นะฮะคุณต๊อกกี้เจนเคโคตรเติง
มาแล้วขนุนขนุน
ตอนตีเอส
มึงออกเซฟมาดิเหี้ยดิ
ต๊อกตีโอ้ my god ครับผม
กูจะกันเด็ก
ตอนตีคอคาร์บอนครับพี่
คอคาร์บอนอะไรวะ
ไอ้
ก็คอขาวครับคุณดูเขาหรือเปล่า เขาคอขาวครับ ถ้า OC ครับคอดำอยู่
พี่เจมไปไหนแล้วพี่เจมไปไหนแล้ววะพี่เจมไปไหนแล้ว
ผอบอครับพี่ฟางพี่
เอ้ยใครใครวะ
กับ ไว้หนุนหนุนกับ
อ้าวกังฟูเดี๋ยวกังฟูน้อง
ไอ้เหี้ยติดบั๊กโรงพยาบาล โอเคนะครับทุกคนเราเจอกันนะครับผมตัวคลิปแค่นี้ละไม่ตัดต่อด้วยขี้เกียจ